โอเคครับผมต่อไปนะครับเรามาดูภาชนะที่ใช้ในการเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟไวน์นะครับบ้านเราก็เรียกเหยือกนั่นแหละเนาะนะครับภาษาอังกฤษเรียกได้สองอย่างจะเรียกว่า jug ก็ได้นะครับน่าจะเรียนตั้งแต่เด็กประถมแล้วนะครับแต่คำศัพท์หรูๆเราจะเรียกว่า water pitcher นะครับ water pitcher นะครับโอเคมีทั้งที่เป็นแบบสแตนเลสมีทั้งแบบที่เป็นแบบแก้วใสๆนิ่งๆแบบนี้นะครับก็เรียกว่า water pitcher เหมือนกันนะครับส่วนคำว่า carafe ตรงนี้หมายถึงอุปกรณ์ชิ้นนี้ นะครับอ่าอันนี้หน้าตาคล้ายๆแจกันดอกไม้แต่ไม่ใช่นะครับสังเกตดูมันจะมีปากที่เอาไว้สำหรับรินเครื่องดื่มนะครับอันนี้เราเรียกว่า carafe โอเคนะครับอ่า carafe เนี่ยจะมีอยู่สองไซส์ด้วยกันไซส์เล็กห้าร้อยมิลลิลิตรไซส์ใหญ่หนึ่ง ลิตรนะครับก็คือจะสามารถใส่ไวน์ได้เยอะกว่านะครับเราใช้ carafe ในการเสิร์ฟไวน์ที่ไม่ได้เสิร์ฟเป็นขวดนะครับเมื่อลูกค้าสั่งไวน์แบบที่เราสั่งมาเป็นแบบขวดใหญ่ๆห้าลิตรสิบลิตรเนี้ยนะครับเราก็จะแบ่งไวน์ใส่ carafe นะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟใส่แก้วแยกต่างหากอีกทีหนึ่งโอเคนะครับอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้เรียกว่า water pitcher นะครับสำหรับเสิร์ฟน้ำนะครับส่วนอันนี้เรียกว่า carafe นะไซส์นี่คือไซส์หนึ่งลิตรไซส์เล็กกว่านี้ก็จะเป็นครึ่งลิตรนะครับใช้สำหรับเสิร์ฟไวน์ที่ เสิร์ฟเป็นลิตรนะครับเสิร์ฟเสิร์ฟแบบแบ่งเสิร์ฟนะครับไม่ได้ไม่ได้สั่งเป็นขวดโอเคนะครับขอบคุณครับ